สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับวันนี้ครับเรือโยงวันหยุดครับวันอาสาฬหะวันเข้าพรรษานะครับท่านผู้ชมครับคิดถึงเรื่องราวของเรือโยงครับคิดถึงเรื่องราวบรรยากาศตอนฤดูน้ำหลากกำลังจะมาถึงอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือภาพเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับที่มาในช่วงนั้นตรงนี้เป็นบางปะอินครับ วันนี้ครับผมที่มาตามหาเรือลำนี้ครับวีระวารี3ครับกับพ่อหนุ่มวีเวป้านะครับเป็นกัปตันของเรือลำนี้นะครับฝากผลงานไว้มากมายเมื่อปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับทั้งจะรู้จักเขาในนามของเมียชนะตอนเปิดตัวกันปีแรกนะครับแล้วก็หมีแพนด้านะปี2นะโอ้โหนี่ขับตะลุยนะครับ101 7ย่านน้ำนะครับไปยันท้องสมุทรแล้วก็วันนี้ครับตรงนี้บางปะอินนะครับในช่วงฤดูน้ำหลากกับการมาของเขาครับเรือวีระวารี3และพวกพ้องที่จะมาบุกตะลุยกันกับโค้งนี้ครับวังนางคำครับโอ้ ท่านผู้ชมครับให้คิดถึงกันนะครับเปิดฉากมาให้คิดถึงกันไม่ได้เจอกันนานนะครับกับเสียงผมในนามของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับที่มาในช่วงฤดูน้ำหลากผมยังเหลือคลิปวิดีโออีกมากมายนะครับ ค่อยๆจะนำเสนอออกไปโอ้โหดูท่านผู้ชมครับขึ้นมาตรงนี้ครับเห็นก่อน2ลำนะครับวีระวารีอยู่ลำกลางนะครับแต่ดูครับท่านผู้ชมกาบของเรือเนี่ยขึ้นมาตีคู่กันแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะตอนช่วงที่เลี้ยวเข้ามาเปิดตัวนะครับโอ้โหขึ้นมา2ลำเห็นแล้วนะครับแล้วยังมีอีกหรือ ไม่นะครับอยู่ทางขวาสุดนะขวาสุดของจอมีไหมนะครับนี่ขึ้นมาแล้วเห็นแล้วเห็นกาบเรือแวบๆนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขึ้นมาแน่ๆแล้ว3ลำนะครับโอ้โหเมื่อสักครู่เบียดกันมาเลยนะเบียดกันขึ้นมาเลยนะตรงโค้งนี้นะครับขึ้นมาเห็นแล้วนะใหญ่แน่นอนครับวันนี้ที่มากันลำใหญ่แน่นอน3ลำนะครับ3ลำต่อเนื่องแน่นอนแล้วนะครับเห็นกันจ่าๆแล้ววีระวารีลำกลางครับ ลำที่ผมตามหาอยู่นะครับกับ วีระวารี3นะครับพ่อหนุ่มวีเวป้านะครับเป็นกัปตันนะครับอยู่ลำกลางนะท่านผู้ชมนะลำใหญ่ๆหน่อยเครื่องสแกนเนียนะแล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะเป็นยังไงกันต่อนะครับแล้วก็ขวามือสุดนะครับอุดมทรัพย์วัฒนานะครับ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูผลงานกันนะครับว่าทั้ง3ลำจะนำขึ้นมาอย่างไรนะครับที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเป็นเรือโป๊ะบรรทุกสินค้านะครับแล้วก็หนักด้วยดูจากการกดลงไปนะครับแล้วก็ทำให้กาบเรือเนี่ยติดกับน้ำเลยนะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับที่ขึ้นมา3ลำเครื่องและเรือขนาดใหญ่ ดูครับท่านผู้ชมน้ำตรงเบื้องหน้าเป็นสีขุ่นแดงเลยนะและไหลเชี่ยวกราดนะครับด้านบนเราเห็นแบบนี้ข้างล่างไหลแรงมากนะท่านผู้ชมจุดด้านหน้าครับเป็นโค้งนะที่เคยเกิดเหตุและก็เคยมีเรื่องราวเรื่องเล่าทั้งอาถรรพ์และก็สิ่งลี้ลับหรือแม้กระทั่งในช่วงฤดูน้ำหลากเคยมีหลายต่อหลายลำที่จมตรงนั้นนะครับรวมทั้งเรือโป๊ะด้วยวังนางคำครับเดี๋ยวโค้งที่กำลังจะเข้ากันต่อไปจากนี้นะครับเสียงเทอร์โบเริ่มหนักแล้วนะท่านผู้ชมครับอาจจะตัดเสียงไปบางช่วงบางตอนนะครับเพราะว่าเสียงมันหนักนะให้ฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดมาคุยกันต่อนะครับตรงนี้ ขออนุญาตซูมนิดนึงครับหาตัวกัปตันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับลำนี้ครับวีระวารี3อยู่ลำกลางนะครับนั่นแวบๆหรือเปล่านะครับกัปตันไปไหนนะครับขึ้นลูกโชยดูแล้วนะครับโอ้โหนี่ฝีไม้ลายมือฉกาจกันมากนะครับขับทุกย่านน้ำเลยไปหมดนะครับแล้วยันท้องสมุทรนะทะเลก็ไปนะครับกับลำนี้วีระวารีครับแล้วก็ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับอุดมทรัพย์วัฒนานี่ก็เป็นเรือกระตุกอีกลำหนึ่งนะครับขึ้นมาช่วยกันนะครับช่วยกันทั้งดึงทั้งออกแรงนะครับเพื่อที่จะเอาโป๊ะชุดนี้เข้าผ่านโค้งหน้าครับโค้งหน้านะท่านผู้ชมครับวังนางคำที่จะเห็นอยู่เบื้องหน้าแล้วครับนี่ไงครับผมอย่างที่บอกครับโค้งตัวเอสวังนางคำนี้เดี๋ยวต้องใส่กันให้เต็มที่เต็มแรงนะเพื่อจะเอาโป๊ะมันเข้านะครับเป็นโค้งตัวเอสเลยมาหนักอย่างนี้อ่ะท่านผู้ชมครับและยาวด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกดูจากกาบของเรือโป๊ะนะครับมันกดติดเสมอเรียบกับน้ำมาเลยนะด้านหน้าครับรวมตัวกันแล้วนะตรงนี้เต็มที่นะครับเต็มที่แล้วตรงนี้แล้วเดี๋ยวดูว่าเขา control กันยังไงนะครับระหว่างกัปตันกับกัปตันนะครับเพื่อที่จะแบ่งกันทำหน้าที่นะครับลำไหนกระตุกออกขวาอีก ชุดหนึ่งอยู่ทางซ้ายนะครับเพื่อจะดึงขึ้นมาแล้วก็ส่งท้ายวันนี้แวบๆนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเป็นใครนะครับเครื่องยนต์พร้อมครับกัปตันพร้อมไปรับฟังเสียงของเครื่องยนต์และเสียงของโบหวานๆดีกว่านะครับ แผ่กันออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเขาออกแรงดึงตรงนี้ให้มันสุดเลยนะเพื่อที่ให้โป๊มันขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็หักออกเบนออกทางขวามืออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเมื่อสักครู่ผมเห็นแวบๆแล้วนะครับผมเห็นแวบๆว่ามีพรปิยะนะครับไปโต่งท้ายอยู่นะครับตัดภาพออกมาตรงนี้เพื่อให้เห็นว่าด้านหน้าเขาเข้ากันไปถึงจุดไหนแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกครับ ดึงไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ขึ้นมาแล้วก็หักขวานะครับแล้วเดี๋ยวรอให้พรปิยะที่อยู่ข้างหลังนะเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงเร่งเครื่องขึ้นมานะดันขึ้นมาอีกหนึ่งลำนะครับจากเป็นโต่งท้ายนะครับตอนนี้ดันขึ้นมาช่วยแล้วนะเสียงโบมันมาแล้วนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองตัดเสียงออกเดี๋ยวจะได้เห็นโต่งท้ายนะครับพรปิยะเร่งขึ้นมาอีกหนึ่งลำเพื่อช่วยโยงหน้าทั้ง3ลำครับ มาถึงจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับเห็นแล้วนะลำนี้ครับส่งท้ายครับพรปิยะ91ครับโอ้โหขึ้นมาวันนี้โบหวานมากนะโบลั่นลั่นหวานหวานเลยด้านหน้าเข้าไปกันหมดทั้ง3ลำแล้วนะครับกำลังจะเอ็นเบนซ้ายกลับมาใหม่นะแล้วดึงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เข้าร่องน้ำตรงนี้จุดนี้ไปให้ได้นะครับวังนางคำครับท่านผู้ชมครับหน้าที่นี้หน้าที่หลังของตรงท้ายนะครับก็คือพรปิยะ91ครับท่านผู้ชมไม่ได้เห็นกันนานเหมือนกันนะครับสำหรับพรปิยะ91นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามในปีนี้กันด้วยนะครับด้านหน้าเข้าซ้ายกันหมดแล้วครับที่เห็นเข้าก่อนเลยทางซ้ายสุดนะครับอุดมทรัพย์วัฒนานะครับตามมาด้วยลำกลางนะครับวีระวารี3นะครับของน้องวีเวปป้านะลำขวาสุดไม่รู้นะมองไม่เห็นนะไม่เห็นชื่อเรือนะต้องขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับสำหรับผมปูพระเครื่องนะครับที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราว เรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าในช่วงฤดูน้ำหลากเอาให้พี่ๆสมาชิกได้หายคิดถึงกันนะครับวันนี้ก็ขอให้รับความขอบคุณนะครับจากพี่ๆเรือโยงนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสลังเรือด้วยนะครับไม่ได้พูดถึงแต่ว่ามีส่วนสำคัญนะครับในเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับแล้วก็ตรงท้ายที่เห็นอยู่นี่ครับ พรปิยะ 91 นะครับขอให้พี่เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อโตแห่งวัดพนัญเชิงคุ้มครองนะครับเดินทางไปกับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับพี่ๆสมาชิกครับอย่าลืมนะครับ ใครเข้ามาติดตามรับชมผมใหม่ๆนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับกด love กดรักกดชอบกดใช่จะกดไลค์ก็ได้นะครับคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะครับเดี๋ยวปีนี้หน้าน้ำปีนี้เดี๋ยวเจอกันต่อแน่นะครับกับเรื่องราวมันๆของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าท่าน้ำวัดพนัญเชิงและก็ตรงจุดนี้วังนางคำตรงบางปะอินตรงจุดไหนที่มีเรือโยงวิ่งผ่านแล้วมันสนุกสนานมันบันเทิงเร้าใจเราจะตัดมาเป็นช็อตเพื่อเอามาถ่ายทอดแล้วให้ได้รับชมกันนี่คือบรรยากาศตรงนี้ครับโค้งวังนางคำกับวันนี้นะครับวันหยุดนะครับ EP พิเศษนะครับอาสาฬหะกับเข้าพรรษานะครับขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะครับคิดถึงเสมอนะครับจากผมปูพระเครื่องวันนี้เรียบร้อยครับกับภารกิจนี้ครับเรือโยงวันหยุด สวัสดีครับ